สวัสดีค่ะ ฉันไหม มันเป็นความจริงหรือว่าฉันคิดไป ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหวกับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ บอกความในใจกับฉัน อยากจะรู้ว่าใจเธอคิดเช่นไร หรือว่าเธอคิดจะแกล้งกันเธออยากเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกไปอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ฉันต้องเสียใจ แต่ความรักของเรายังมีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า มาช่วยกันตบมือได้ค่ะ ทำไมเธอช่างใจร้ายเธอรู้ไหมว่าฉันเป็นคนคิดมาก ทำให้ใจฉันวุ่นวายเป็นแบบนี้แล้วใครจะรับผิดชอบ อยากจะบอกให้เธอรู้ว่าใจฉันนั้นมันกังวลแค่ไหน ก่อนจะพูดอะไรออกไปอยากจะขอให้เธอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ฉันต้องร้องไห้แต่ความรักของเรายังมีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีกันไหมเอ่ย มา ใครร้องได้ช่วยร้องใครเต้นได้เต้นเลยนะ มาความรักของเรายังมีใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันจะไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอ ให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันให้ฉันเข้าใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดีเดอะสตาร์ค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับทางธนาคารออมสินด้วยนะคะ ก็ครบรอบร้อยปีแล้วนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้เขาด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้ดีก็ไม่ได้มาเพลงเดียวนะ ก็มีอีกเพลงหนึ่งมาฝากทุกคนกัน ก็อยากจะให้ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะคะ ไปฟังเพลงนี้กันเลยค่ะ รักฉันบ้างหรือเปล่า อย่าให้ฉันต้องเดาอีกเลย เพราะฉันไม่เคยมีผู้ใด มาห่วงกัน รักฉันบ้างหรือเปล่า ถึงได้มาดูแลอยู่ทุกวันเธอทำได้อย่างนั้นแปลว่าไง อยากจะบอกว่ารักก็กลัวจะทำผิดไป ถ้าบังเอิญไม่คิดอะไรเหมือนกัน ฉันกลัวฉันจะคิดเองกลัวเข้าใจผิดเองตีความทุกอย่างพลาดไป แท้ที่จริงก็เป็นแค่ความเป็นห่วงทั่วๆไป ไม่ใช่ความห่วงใยแบบคนที่ รักกัน ห่วงฉันบ้างหรือเปล่า อย่างที่ฉันเจอใครต่อใคร คิดถึงบ้างหรือเปล่า อย่างที่เรา ต้องห่างไกล ฝันถึงฉันหรือเปล่า ในค่ำคืนที่เธอแอบเหงาใจ เคยมีกันบ้างไหม อยากรู้ใจ อยากจะบอกว่า รักก็กลัวจะทำผิดไป ถ้าบังเอิญไม่คิดอะไรเหมือนกัน ฉันกลัวว่าฉันจะคิดเองกลัวเข้าใจผิดเองตีความทุกอย่างพลาดไป แท้ที่จริงก็เป็นแค่ความเป็นห่วง ทั่วๆไป ไม่ใช่ความห่วงใยแบบคนที่ รักกัน รักฉันรักเธอรู้หรือเปล่า ได้แต่เก็บไว้ไม่กล้าจะบอก อยากให้เธอรู้ แต่ว่าฉันต้องรักเธออยู่ในใจ ฉันกลัวว่าฉัน จะคิดเองกลัวเข้าใจผิดเองตีความทุกอย่างพลาดไป แท้ที่จริงก็เป็นแค่ความเป็นห่วง ทั่วๆไป ไม่ใช่ความห่วงใยแบบคนที่ รักกัน ขอบคุณค่ะ ค่ะ แล้วก่อนจะไปนะคะ ก็ขอฝากผลงานด้วยละกันนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะดีก็มีซิงเกิลแรกของตัวเองแล้วนะคะ ก็ชื่อเพลงว่าตัวเบาๆนะคะ ก็เป็นเพลงสำหรับคนที่มีความรักครั้งแรกหรือว่ากำลัง in love อยู่นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะคะ ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วก็ทาง iTunes ค่ะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับคนต่อไปเนี่ยพร้อมจะร้องกันหรือยัง ไม่ไม่อะถ้าเบาแล้วเขาจะไม่ออกมานะเขาเป็นหนุ่มร็อกอะเขาต้องแข็งแรงแข็งแรง เออรู้หรือยังใครพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเชิญพบกับพี่ดิวค่ะ